ได้สองแต้ม ตีกันแม่นมากเลย ตีแม่น มาเล่นนี่ตีแม่น แต่ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนไม่ได้เลยผม
ไม่ได้เลยเล่นชูตติ้งอะ ก็ฟัง อืม วันนี้ยังห่าง ยังห่างๆอยู่ครับข้าวฟ่าง อยากไปเล่นกับครูอ๋อ มาได้ ทีมอาจารย์ตรงนี้เลยครับ ทีมอาจารย์ลูกนี้ก็เปลี่ยน ฟังมาใหม่ ฟังมามาลูกนี้ เปลี่ยนไหม น่าจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยน หืม เตะ เตะแล้วเหรอ ทำไมถึงเตะ อืม เราไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า อืม เอ็มเหล็กครับภูลูกโดด
โอ้ยจะติสาวยืนดูตีคาเลยเหี้ย จ้างนี่มายืนก่อน ครูตีติดเลย
อืม อาจารย์ตี
นี่ดูสตีค่ะ เอาไม่ได้โง่
สู้ๆครับ เสือเนมเป็นกำลังใจให้ โอเคครับ เสือเนม ตรงนี้อาจารย์วางเปลี่ยน มาครับ ภูจะตีมาครับ เมื่อกี้ภูตีคาไปแล้ว ยก ขอจัดตีคืนบ้างครับ สลับกันครับ
แจ้งความกูตีมึงตี ฮะ เขาบอกเขาแจ้งความ ก็คือมึงตีกูไม่รู้จะมึงเลยเหี้ยกูไม่มีสมาธิเปิดไลฟ์ปี
บอกว่าเขาตีลูกแตกแจ้งความ
คอส
ไม่แจ้ง
ซ้ำคอสซ้ำเลย
เหลือไปเดียวเลย
นิดเดียวคอส อุ้ยซ้ายขวาเลยคอส ในหนึ่งนะ เป็นห้าต่อหก ห้าต่อหกเรานำครับ รายการอะไรเปตองเพื่อสุขภาพครับ
เริ่มกินระยะไม่ไหวแล้วดูเขาเรื่องของ
ทีมอาจารย์ โอ้ยทีมอาจารย์ วางกอดแก่นเลย
กะลงเป้าแม่งเลย
ผมว่าภูตีดีนะ แต่ต้องใจเย็นกว่านี้อ่าใจเย็นผู้ ตีดีอยู่แต่ใจเย็นต้องใจเย็น อืม ตีดีครับตีดีครับฟังฟัง ฟังฟัง
กูตีอย่างงี้ถ้าอย่างงี้คีบ เดี๋ยวเรา ขวายโง่
แบบนี้แหละ
ซ้าย
ฟังวางเป็ดที่สวยเลยฟัง มีน้ำหนักหน่อย เปลี่ยนไหมเดินไปดู
ได้เนาะ ขึ้น
อาจารย์หลุด
แต่ตีกูขึ้นตี
เหมือนกันครับ
แบบนี้แบบมันจะขึ้นหลายรอบว่า ค่ะ ไปไกลๆ
อืม ก็ฟางเพิ่มน้ำหนักหน่อย สวย ยังใช่ไหมวางเข้าไป วางไปวางไป ลูกไหลดีกว่าเออ อืมขอ ปูเปิดทางแล้วไปให้ได้ เปลี่ยนให้ได้วางเปลี่ยนให้ได้มันห่างอยู่อ่ะ อืมไม่ได้เลยครับ เล่นยากกันครับเล่นยากกัน
แพ้ว่าเกมตายกัน เกือบเกือบสิบอย่าอย่าเล่นกูพูดเล่น
นั่งไหลเลย อืม อาจารย์ก็ไม่ถึงเหมือนกันครับน่าจะได้สองมั้ง เจ็ดหกครับเขานำเจ็ดหก ทีมอาจารย์นำเจ็ดต่อหก ทีมอาจารย์ได้วางแก่นขึ้นมาครับ ตรงนี้ หาเอาภูฮะไม่ถึงหน่อยลูกเมื่อกี้ลูกวางอ่ะ หาเอา หาดรอปเอา เราไม่เล่นลูกตีเราก็เล่นลูกวางเอา ฟางมีน้ำหนักหน่อยฟางนั่งเอา
ไม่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 
เพิ่งเข้ามาดูขอบคุณครับ
เอ๊ะตึง
เปลี่ยนไหม เข้ามาใหม่ฟางเข้ามาใหม่ ลองยืนดูลุยไกลฟางยืนดู เออ สวย เยี่ยม ให้ภู drop เลย ภู drop ไม่ถึงครับ ต้อง half เอา นี่ไงยัง half แบบอาจารย์ แข่งที่ไหนที่ศรีปทุมครับผม อืม ระยะนี้ สุดๆไปเลยครับ
เมื่อกี้ เอาเรื่องว่ะ
ก็ครับละเดินหน่อยนะครับจะได้ตัดแต้ม เลี้ยงลูกเขาอ่ะ ตัดไหมอ่ะ ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไรเล่นเกมตัดสินเล่น เล่นเล่นเล่นอย่าเล่น เล่นระวังหน่อย เล่นเน้นๆหน่อยภู เล่นแบบเน้นๆหน่อยอย่าเล่นแบบประมาทเพราะว่า มันมีเกมสามารถ มาที่สระแก้วตอนนี้อาจารย์ขึ้นแท่นแล้วครับ เอาใหม่เล่นเล่นเล่นละเอียดหน่อยอย่าเล่นประมาทหน่อย
แต่ระยะไม่
ระยะเล่นได้มันสิบเมตร มันสิบเมตร เนี่ย
นี่อยากตี
เอาขอวัดใหม่เอาขอวัดใหม่
อย่าบ้าตีวางสวนนะ
ประมาณเอาเฉย
สวน รู้จักตอนตัว รู้จักตอนตัว
ระยะ
ตอนตัว จะบิดกว่า ดูที่ทางฟังกว่า เราดู วิ่ง ไปปัง ขาที่
ขยับฝั่งหนึ่งมันไปตกอีกฝั่งหนึ่ง
เอาก็ดีแล้วไงวางเปลี่ยนดีแล้ว
โยนฝั่งหนึ่ง
เออวางแบบนี้แหละ
โยนฝั่งนี้แล้วมันตกฝั่งนี้
เอาก็ดีแล้วไงวางเปลี่ยนดีแล้วเออวางแบบนี้แหละ
โยนฝั่งหนึ่งโยนฝั่งนี้แล้วมันตกฝั่งนี้
อืมอาจารย์วางกรอบกลุ่มมาดีนะ เข้าฟางให้ละเอียดหน่อยลูก
แม่เหรอ
เปล่า
ใครอ่ะ
มีคน เอฟ ซี มาเชียร์ ที่
ปกติแม่หนูบ่นว่าตอนไลฟ์อะไม่ได้ดูแต่ตอนไม่ได้ไลฟ์อะดู
ตอนไลฟ์ไม่ได้ดู
แต่ตอน
ตีดิ ตีลูกขาวลูกแรกเลย
ตอนที่แม่หนูจะดูอะครูตีไม่ได้ไลฟ์แต่ว่า
ปูตีเลย อ๋อคอสเอาก่อน ตีลูกขาวอ่ะ เพราะว่าถ้าระวังไปมันชนลูกขาวอยู่แล้ว
อะไรเพื่อน
สวย วางวางไป สองไหม อ่าวางเข้าไปฟัง ตีตีสวยครับเมื่อกี้ แหละนั่งวางเข้าไป เฮ้ยสาม เฮ้ยวางเข้าหมดเก้าแล้วอีกสอง วางไปแม่เลยวางไปแม่เลยคอส แม่ลูกดำแม่ลูกอะไรก็ได้หมดเลย คอสไม่ถึงคอส กันลายตัวเองอีก คอสลูกแรกเอากล้าเล่นหน่อยเนี่ยมันกันลายตัวเองแล้วเนี่ย อืมตีได้แต่วางไม่ได้เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป เก้าต่อสิบครับ เก้าต่อสิบ ถอยวงไปอีกนิดนึงถอยวงไปอีก เออประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องถอยมาก เล่นได้เล่นได้ ลูกวางปล่อยให้มันเดินหน่อยคอส ปล่อยฮาร์ปอ่ะเมื่อกี้เรา drop อยู่อ่ะปล่อยให้มันเดินหน่อยกล้าลุกคู่เหมือนกันครูบอกแล้วมือตีอ่ะลูกวางจะวางไม่ได้
ไม่มีลายเข้าแล้วด้วยครู
เยี่ยม เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถ้าเราเข้าดีๆก็เกมนะ
เคยโยนแต่แต่มันไม่มีลายไง ลูกลูกเขาก็ไอ้นี่อยู่แล้วลูกเราก็ฝั่งนี้มันไม่มีลายแล้ว
ไม่ใช่มันไม่มีลายครูดูวิธีโยนของเรา
เกมเลยนะ
ครูดูการวิธีโยนของเราเราโยนถูกต้องไหมไม่ไม่ได้เกี่ยวกับลายเลยเมื่อกี้เราโยนอะไรใกล้ๆเองไม่เดินเลย เก้าต่อสิบแล้วเนาะ มีรางวัลไหมมีครับ เลย เกมเท่าไหร่เกมสิบเอ็ดครับ อืม เอาเข้าอีกลูกนะ ให้คนชัวร์ๆเข้าก่อนเขาฟังเข้าไม่ได้หรอก ลูกกันหน้า ตีติดเกมพวก
มาเกมมัน ไฮไลท์ปะ
เกมดังอ่ะ
ตีติดเกมไหม ชี้รอดูไฮไลท์ก่อน เดี๋ยวตั้งเป็นไฮไลท์ของมันเลย
เยี่ยม คอร์สวางเข้ามาคอร์สเอาเข้ามา
กลางเกม
ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคอร์ส เออฝั่งไหนก็ได้อ่ะเลยสองลูกนั้นมา ลูกเดินหน่อยปล่อยลูกเดินหน่อย เกมไหมเดินไปดู สอง <laughs> เกมแล้ว วางฮาร์มาฝั่งนี้ปูวางฮาร์มา ฮาร์ฮาร์หน่อย <laughs> โอเคขอบคุณอาจารย์มากขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับเกมครับ ชนะสิบเอ็ดต่อสิบครับ เดี๋ยวมาชิงวันพฤหัสหรือวันพรุ่งนี้หรือวันศุกร์นะครับเดี๋ยวไว้ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมาชิงใหม่ครับสวัสดีครับ